เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาผมเองแล้วก็ทีมงานของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการเราได้ลงพื้นที่ไปที่พัทยาจังหวัดชลบุรีเพื่อไปเยี่ยมสถานที่สองแห่งด้วยกันนะครับที่แรกก็คือสถานสงเคราะห์สตรีพิการบ้านการุญยเวศที่นี่เนี่ยเขาก็มีคนพิการอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับเฉพาะสุภาพสตรีมีทุกประเภทความพิการเลยนะครับซึ่งเราไปดูกิจกรรมของเขาสองกิจกรรมกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมที่เรียกว่าละมุนมิลคือการทำอาหารเหลวสำหรับคนพิการโดยเฉพาะคนพิการที่เป็นคนพิการติดเตียงซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยทางการุญยเวศเขาต้องสั่งเป็นนมมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงคือเดือนละตกประมาณ ห้าหมื่น บาททางสถานสงเคราะห์ได้รับการสนับสนุนในการสร้างห้องในการทำอาหารเหลวแล้วก็อบรมบุคลากรให้สามารถที่จะทำอาหารเหลวได้เองซึ่งโครงการนี้เนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายให้กับทางการุญยเวศได้จากเดือนละประมาณ ห้าหกหมื่น บาทเหลือเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับวัตถุดิบในการทำอาหารเหลวจะมีกล้วยฟักทองไข่ไก่แล้วก็เป็นเนื้อไก่แล้วก็สำหรับคนพิการบางคนนะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายก็จะมีการใส่แอปเปิลลงไปในสูตรในการทำอาหารเหลวด้วยทางมูลนิธิเรานอกจากจะดูงานแล้วก็สนับสนุนโครงการในการผลิตอาหารเหลวไปเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาทอันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากพี่น้องทุกท่านอีกต่อหนึ่งนะครับอีกโครงการหนึ่งคือจะเป็นการทำงานฝีมือหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำโดยสตรีพิการในบ้านการุญยเวศการที่เขาได้มาช่วยกันทำผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้สามารถที่จะเสริมสร้างพัฒนาการแล้วก็เป็นการทำให้คนในสังคมเนี่ยได้รู้ถึงศักยภาพของคนพิการและก็ยังมีรายได้นะครับมาช่วยเหลือคนพิการต่อไปด้วยนะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยมีหลากหลายเลยนะครับท่านสามารถไปช่วยกันอุดหนุนได้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อไปที่บ้านการุญยเวศได้โดยตรงเลยนะครับจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับถ้าสนใจหรือว่าสามารถที่จะเดินทางไปเยี่ยมทาง <coughs> น้องๆแล้วก็คุณครูที่บ้านการุญยเวศได้เช่นกันนะครับอีกที่หนึ่งที่เราไปนะครับก็คือโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนซึ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียนตาบอดตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามจากนั้นเนี่ยก็มีการจัดบริการทางการศึกษาเช่นการผลิตสื่อรับส่งเพื่อให้นักเรียนตาบอดเนี่ยสามารถไปเรียนรวมในโรงเรียนทั่วๆไปได้ในระดับมัธยมปลายนะครับโดยมีนักเรียนอยู่ที่นี่ประมาณสักหนึ่งร้อยคนวันนั้นเนี่ยเราได้ไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนตาบอดทั้งหมดสิบแปดคนคนละ สองพัน บาทแล้วก็ยังมอบทุนให้กับทางโรงเรียนเพื่อนำไปจัดเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเพิ่มเติมอีกสิบคนนะครับเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาทแล้วเราก็ยังมีการมอบหนังสือนิทานอักษรเบรลก็เป็นหนังสือนิทานอักษรเบรลที่เราผลิตภายใต้โครงการผลิตหนังสือนิทานอักษรเบรลแบบ Twin Book นะครับก็ได้มอบให้กับทางโรงเรียนด้วยนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการเลี้ยงเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนและบุคลากรทุกคนซึ่งอาหารกลางวันวันนั้นก็จะมีทั้งข้าวเหนียวไก่ย่าง ส้มตำแล้วก็น้ำปั่นน้องๆเนี่ยชอบมากอันนี้ผอท่าน confirm เองผอท่านก็ยังบอกอีกนะครับว่านักเรียนที่นี่เนี่ยส้มตำต้องเผ็ดๆนะครับไม่เผ็ดก็เดี๋ยวจะไม่อร่อยถ้าท่านใดสนใจก็สามารถมาเลี้ยงอาหารหรือมาเยี่ยมน้องๆเยี่ยมคุณครูที่นี่ได้นะครับที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาก็ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผอบุญสิตาที่บ้านการุญยเวศท่านผอประทีปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่รวมถึงคุณครูบุคลากรเจ้าหน้าที่ของทั้งสองแห่งแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับรวมถึงผู้บริจาคทุกท่านด้วยนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อประโยชน์แล้วก็เป็นความสุขของน้องๆทั้งสองที่ได้ครับขอบคุณมากครับ